สวัสดีทุกคนวันนี้ช่างหนึ่งเข้าครัวครับอยากกินแกงแกงหมูสามชั้นเนอะใส่ผักกวางตุ้งอะไรอย่างเงี้ยเป็นเมนูบ้านๆเมนูพื้นบ้านเลยเครื่องแกงกะทิเคยเคยกะปินั่นแหละเคยทางใต้ก็เคยแล้วก็มีน้ำปลามีเกลือนิดนึงหลังตอนนั้นเราก็ไปดูข่าวด้วยอะไรด้วยแล้วก็ฟินๆไปนะคือไปได้หมูสามชั้นมาแล้วก็เลยมาแกงเนี่ยทำน้ำแกงเสร็จก็ลงไปผัดมันน้ำกุกกิกกุกกิกหน่อยเตรียมผักกวางตุ้งเรียบร้อยล้างให้เรียบร้อยนะเนี่ยได้มาจากตลาดนะกำละสิบบาทหมูได้มาแปดสิบบาทนะช่างหนึ่งมีแผนคือจะต้องแกงกินได้สองวันเนี่ยอันนี้คือแกงทั้งหมดทีเดียวเลยหลังจากที่มันเดือดเรียบร้อยช่างหนึ่งก็มีวิธีของช่างหนึ่งเองก็คือใส่น้ำแข็งนะครับทำให้มันอ่างวดงวดแล้วก็แบบให้มันเดือดอีกทีก็ลองชิมดูโอเครสชาติใช้ได้เลยใส่แค่นั้นเองนะยังไม่ได้เติมปรุงรสอะไรมากมายนะครับเสร็จก็แยกอ่าเรียบร้อยแยกนะแยกเป็นกระปุกไว้วันนี้วันนึงพรุ่งนี้วันแล้วเสร็จก็มาที่ร้านก็ช่างหนึ่งก็มาหั่นมะเขือเทศแล้วก็ทำให้มันงวดงวดหน่อยแล้วก็ต้มให้มันเดือดนะเสร็จช่างหนึ่งก็จะใส่แกงของช่างหนึ่งอ่ะที่ทำนำมาจากบ้านอ่ะหมูสามชั้นอ่ะลงไปแล้วก็อุ่นให้มัน warm นะเสร็จก็เตรียมต้นหอมผักชีผักชีฝรั่งอะไรประมาณนี้ก็ใส่ลงไปอะไรประมาณนั้นช่างหนึ่งก็กินง่ายๆเนาะทำไมต้องใส่มะเขือเทศช่างหนึ่งใช้มะเขือเทศแทนผงชูรสนั่นเองเนี่ยก็ใส่ต้นหอมผักชีแล้วก็ผักชีฝรั่งลงไปนะ หลังจากนั้นก็ใส่ผักลงไปผักกินเยอะๆกินไปเลยช่างหนึ่งเป็นคนไม่กินข้าวครับเป็นคนกินอย่างอื่นแทนข้าว ไงอะไรเอ่ยวุ้นเส้นนะลองชิมดูสิอืมหน้าตาน่ากินมากโอ้โหอร่อยเลยครับผมลองไปทำตามกันดูนะแต่ช่างหนึ่งไม่กินข้าวช่างหนึ่งกินวุ้นเส้นแทนนะครับคือไม่พอก็เราก็อุ่นเพิ่มอีกนี่ได้หม้อขนาดนี้เลยเนี่ยมื้อเดียวของช่างหนึ่งช่างหนึ่งกินข้าวมื้อเดียวไงจัดไปถ้าใครอยากลองทานเมนูนี้ก็ลองทำตามดูครับง่ายๆแค่นี้แหละไม่มีอะไรมากมายครับถ้าเกิดมันสามารถปรุงรสเพิ่มเติมทีหลังได้แล้วแต่สบายใจจัดไป ขอบคุณครับที่ติดตามชมบ๊ายบาย